กราบสวัสดีครับผม พบกับผมออปเช่นเคย ในรายการโดนหรือไม่โดน รายการที่จะมาพรีวิวของเล่นของสะสมหลากหลายชนิดนะครับ และสำหรับของเล่นของสะสมที่ผมจะนำมาพรีวิวในคลิปนี้ นั่นก็คือ Queen Studios Captain America ในขนาด หนึ่งต่อสอง นั่นเองนะครับผมอ่าก็เป็นงานปั้นที่เรียกได้ว่าไซส์เนี่ยใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะครับ สูงแบบเป็นเมตรเลย ทีนี้เนี่ยมันเพิ่งมีราคาทางไทยมาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาทุกคนไปที่แฟนเพจ Facebook Dojo Store กันนะครับผมไปกันเลย ปึ๊บ นี่นะครับผมร้านนี้นะครับผมเชื่อว่าใครที่เล่นงานปั้นเนี่ยจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าดังมากนะครับผมแล้วก็เปิดให้พรีงานปั้นเนี่ยเยอะมากนะครับ มีทั้งแบบที่เป็น pre-order ปกตินะครับแบบที่เราจ่ายมัดจำแล้วก็แบบผ่อนนะครับ ซึ่งแบบผ่อนจะถูกกว่า เดี๋ยวทีนี้เรามาดูรายละเอียดของเจ้ากัปตันอเมริกาในขนาด หนึ่งต่อสอง ของค่าย Queen Studio กันนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาได้ทำออกมาเป็นในเวอร์ชั่นของ Avengers Endgame นะฮะอ่าสำหรับราคา pre-order ปกตินะครับจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท โดยจ่ายมัดจำอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม หรือถ้าคุณผ่อน ถ้าผ่อนเนี่ยราคาจะเหลืออยู่แค่ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ชำระก็คือเดือนละ ห้าพันหกร้อย บาททั้งหมด สิบสอง เดือน แล้วก็ชำระที่เหลือจนครบจำนวน เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเมื่อรับของ เริ่มผ่อนงวดแรกได้เลยไม่ต้องมัดจำนะครับ ปิดรับออเดอร์วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้วันที่หนึ่งเนาะ ก็ยังมีเวลาอีกนะ ถ้าเผื่อใครยังตังไม่พอเนาะ หรือจนกว่าสินค้าจะหมด เอ๊ะ แต่ถ้ามันหมดก่อนที่จะถึงวันปิดพี อันนี้ก็ต้องนิดนึงนะฮะ ก็ต้องรีบกันหน่อยแล้วล่ะ อ่ะ สินค้าออกนะครับ คิว สี่ สองพันยี่สิบสอง ก็คือรอไปประมาณปีหนึ่งนะครับ แต่ก็ผมว่าก็อาจจะ late ได้นะ ก็อาจจะ late ได้นะครับผม รายละเอียดสินค้านะครับ สินค้าผลิตตามตัวละครกัปตันอเมริกาที่นำแสดงโดยคริส อีแวนส์จากภาพยนตร์เรื่อง Avengers Endgame นะครับ ขนาดสินค้าเป็น หนึ่งต่อสอง หรือว่า half scale นะครับผม ความสูงนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดสอง เซนนะครับ ก็คือสูงเกินเมตรเลยนะฮะ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม เซน ความลึกอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดแปด เซน เพราะฉะนั้นแล้วต้องมีพื้นที่มากๆนะครับ เพราะว่าแค่ความสูงเนี่ยก็เป็นเมตรแล้วนะ ถ้าห้องเล็กๆก็อาจจะคับแคบนิดนึงนะครับ อ่า ตัวนะครับทำมาจากโพลีสโตน แต่ส่วนที่เป็นผิวหนังเนี่ยทำมาจากซิลิโคนนะฮะ และตาก็จะเป็นตาแก้วหรือว่า glass eyes นะครับผม เขาเขาเรียก glass eyes นะ glass eyes แหมแหม eyes เสียอ่ะ สินค้าผลิตในจำนวนจำกัด หกร้อยเก้าสิบเก้า ตัวทั่วโลกเท่านั้นนะครับผมก็เออเป็นอะไรที่น่าสนใจทีเดียวนะครับผมน่าสนใจเลย และดอกจันนะครับพิเศษสำหรับคนที่จองภายในวันที่ สอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันภายในวันที่ สอง ก็คือภายในวันพรุ่งนี้ จะได้โล่แบบเสียหายมาเพิ่มก็คือได้โล่แบบ damage มาเพิ่มนั่นเองอ๋อ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าอยากได้โล่ damage นะ รีบสั่งเลยไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้รีบสั่งเลยนะครับถ้าหลังจากนี้ไปคุณจะไม่ได้โล่ damage นะครับผมอ่านั่นแหละนั่นแหละโดยที่ราคาไม่ได้เพิ่มด้วยนะการที่ได้โล่ตรงนี้นะครับก็เหมือนกับว่าเป็น Special Item เหมือนเป็นของขวัญแทนใจที่สำหรับคนที่สั่งเร็วอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าโอเคผมนี่ตื่นเต้นมากรอคอยตัวนี้มามากๆนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นสาวกกัปตันอเมริกาแล้วก็ก่อนหน้านี้ Queen เหมือนเคยทำเป็น Aquaman ซึ่งราคาดีมากๆถ้าจำไม่ผิด Aquaman รู้สึกว่าราคาจะถูกกว่านี้ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนึงนะฮะ Aquaman นะครับตอนที่เปิดให้ pre-order ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นเลยฮะ อ่า ถ้าแบบปกตินะครับแบบจ่ายมัดจำเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทหรือถ้าผ่อนจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทอ่ะถูกกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับผมถูกกว่าตัวนี้นิดนึงนะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมก็ผมว่าลายหนึ่งต่อสองเนี่ยของค่าย Queen Studio ทำออกมาได้น่าสนใจแถมหัวยังเป็นซิลิโคนอีกด้วยนะฮะผมอ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรูปกันดีกว่านะครับผมชึบ นี่ Queen Studio กัปตันอเมริกานะครับอ่าหนึ่งต่อสอง Statue เนาะ Limited Time Offer นะครับผมก็คือนั่นแหละก่อนวันที่สองนะครับผมก่อนวันที่สองเนี่ยคือถ้าใครสั่งก็จะได้โล่แบบ damage อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพตรงนี้เลยนะครับผมก็คือโล่แตกนั่นเองจริงๆอ่ะผมแนะนำนะถ้า pre วันนี้ได้หรือไม่เกินพรุ่งนี้ได้ยิ่งดีเลยเพราะว่าคุ้มนะคุ้มนะเออนะฮะอ่า จริงๆเนี่ยถ้าเป็นของเมืองนอกเขาจะบอกว่าไม่เกินวันที่สามเนาะแต่เข้าใจว่าทางไทยเนี่ยเขาจะต้องรีบเก็บออเดอร์ไว้ก่อนนะครับผมอ่าเพื่อที่จะได้เอาไปส่งกับต้นทางเนาะเนี่ยเห็นไหมเขาบอก three day อ่า three day limited time offer นะครับผมอืมก็ประมาณนี้นะครับ switch out shield นะฮะ สวยสวยมาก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 เลย โอเคมาเราได้เห็นตัวงานแล้วเดี๋ยวขออนุญาตซูมรายละเอียดนะครับ ตัวชุดเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ใช่เสื้อผ้าจริงๆนะครับแต่ว่าเป็น polystone ซึ่งผมอึ้งมากๆอันนี้เป็น polystone ที่อันนี้ถ้าวัดจากภาพนะถ้าวัดจากภาพเนี่ยเป็น polystone ที่ปั้นไปแบบ next level มากเลยเพราะว่าชุดนี้จริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็นชุดออกแนวแบบกึ่งกึ่งผ้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมเออแต่ว่าพอมันเป็น polystone ปุ๊บคือปั้นได้แบบ อือหือ เนียนกริบนะฮะดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็น polystone นะ สุดยอดจริงๆอันนี้ต้องซูฮกจริงๆที่แรกผมเข้าใจว่ามันเป็น mixed media นะแต่พอเห็นเขาบอกว่า มันเป็น polystone ปุ๊บแบบ อึ้งอึ้งเลยนะครับอึ้งเลยเนาะ รายละเอียดดีคือคมกริบนะครับคมกริบเลย โอ้โห สวยนะสวยนะ โอเค เห็นเขาบอกว่าค้อนนี่น่าจะเป็น polystone ด้วยนะเออก็ก่อนหน้านี้เนาะที่มีตัวที่ฮือฮากันจะเป็นหนึ่งต่อสี่ของ Ion Studio ซึ่งตอนเปิดให้ pre-order ฮือฮามากแต่ของออกมาเป็นฮือฮาในอีกแบบหนึ่งก็คือเขาบอกว่าของเนี่ยมันไม่ค่อยสมกับราคานะแต่สำหรับ Queen ผมว่า น่าจะไว้ใจได้น่าจะไว้ใจได้นะครับผมอืม นี่ อันนี้แอบเห็นฐานหน่อยๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเห็นฐานเต็มกว่านี้เดี๋ยวค่อยดูกันฮะเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงกันนี่โล่แบบแตกๆนะครับโล่แบบแตกๆรีบสั่งนะรีบสั่งนะถ้าสั่งปุ๊บก็จะได้เลยโล่แบบนี้นะครับผม โอเคสำหรับเรื่องท่าโพส เรื่องท่าโพสก็จะเป็นท่าถือค้อนใช่ไหมก็ โอเคนะโอเคนะสำหรับท่าโพสตรงนี้นะ นี่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขอดูรูปแนวอื่นมั้งอ่า เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมดูด้านข้างอ่ะผมมองว่าอ่ะอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคไม่ได้แย่ใช่ไหม พอมาดูด้านหน้าปุ๊บ โคตรสวย ขออนุญาตนะครับโคตรสวยจริงๆฮะพอมาดูด้านตรงนะแบบด้านหน้าเลยอ่ะซึ่งเป็นด้านปกติที่เรามักจะ display งานปั้นอยู่แล้วใช่ไหมก็คือด้านหน้าเนี่ย ดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะและดูแสงเงาคือแบบ อ่ะเดี๋ยวถ้าจัดแสงเงาได้แบบนี้นะคือ perfect เลยเหมือนคริสอีแวนมาเองเลยอ่ะ เหมือนมากนะฮะเหมือนมากเฮ้ยชอบเลย expression อะไรต่างๆพอมาอยู่หน้าตรงปุ๊บ เด็ดเลยเด็ดเลยนะครับเด็ดจริงๆนะฮะ และอันนี้ต้องยอมงานปั้นเขาจริงๆอ่ะวัสดุเป็น polystone แต่คือปั้นได้แบบ ไม่แน่ใจว่าความเป็นสเกลใหญ่มันยิ่งเอื้อต่อสายตาเราด้วยหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าถ้าฝีมือไม่ถึงมันก็ไม่สามารถทำได้ขนาดนี้นะอันเนี้ยปั้นออกมาได้เหมือนแบบเขาใส่เสื้อผ้าจริงๆเลยอ่ะนะฮะเอออันนี้อึ้งอันนี้อึ้งนะครับ โอ้โห สุดยอดและการลงสีคือแบบกริบเลยอ่ะตั้งแต่ตั้งแต่หัวจดเท้าเลยคือแบบดีมาก โล่ก็จะออกแนวแบบเลอะเลอะเลอะหน่อยใช่ไหม อ่าโอเคได้เห็นในแสงอีกเงาอ่าแสงเงาอีกแบบหนึ่งนะครับ เอาจริงนะเห็นมุมนี้ผมติอะไรไม่ลงเลยอะ <laughs> คือไม่ได้จะอวยเพราะว่าเป็นสาวก Captain America หรือว่าติ่งแคปนะแต่ รู้สึกว่าหน้าตรงตัวนี้คือ perfect มากๆนะครับ perfect จริงๆเนี่ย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  เนี่ยอยู่ตรงๆอย่างเงี้ยคือเท่เลยดูข้างๆอาจจะดูแบบกลางๆหน่อยดูข้างๆแบบผมให้คะแนนในใจนะสักประมาณแปดเต็มสิบพอดูข้างๆนะแต่พอมาดูตรงข้างหน้าเนี่ย สิบเต็มสิบเลยอะสิบเต็มสิบเลยอะสวยมากนะฮะสวยมากด้านหน้านี่คือสวยจัดเลย เนี่ยเห็นไหมพอดูด้านข้างปุ๊บผมแบบ พอดูด้านข้างไม่รู้ว่าเป็นเพราะท่า pose หรือว่าตัวขนาด body หรือเปล่าแอบรู้สึกว่าพอมาดูด้านข้างปุ๊บอะพอด้านหลังมันเว้าลงมันเหมือนเขาเอวคอดนะครับมันดูผอมๆนิดนึงมันดูผอมๆไปนิดนึงแต่พอดูด้านหน้าปุ๊บ body มันดูเต็มหมดเลยนะฮะ body มันดูเต็มหมดเลยนะอันนั้นอ่ะด้านหน้าเนี่ยดูดีมากพอมาดูด้านข้างเนี่ยอาจจะด้วยท่า pose ผมว่าน่าจะเป็นเพราะท่า pose ด้วยมันทำให้มุมมันดูแปลกๆนะครับผมเออแล้วก็แอบรู้สึกว่าหน้าด้านข้างเนี่ย ไม่ดีเท่าตรงด้านหน้าผมว่าด้านหน้า perfect กว่าเออ เนี่ยเออด้านเนี้ยพอใช้ได้หน่อยแต่ด้านด้านเมื่อกี้ด้านเนี้ยผมเฉยๆนะด้านเนี้ยผมเฉยเลยแหละ เออพอมาด้านเนี้ยโอเคพอได้หน่อยแต่ว่าพอหน้าตรงอ่ะโอ้โหจริงๆนะฮะ เนี่ย และควีนก็รู้จักขายนะขยันหารูปแบบหน้าตรงมาให้ดูอะขออนุญาตซูมเลยดีกว่า อยากเห็นอยากเห็นภาพที่เห็น head sculpt ชัดๆเหมือนกันนะจะได้แบบวิจารณ์ถูกเออเขาบอกนะครับว่าส่วนที่เป็นผิวหนังเนี่ยเป็นซิลิโคนหมดเพราะฉะนั้นตรงมือนะครับตรงมือนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยเป็นซิลิโคนหน้าเป็นซิลิโคนหมดเรื่อง texture เหมือนผิวหนังมนุษย์เนี่ยอันนี้ไว้ใจได้นะครับอันนี้ไว้ใจได้ผมว่าเด็ดแน่นอนการลงสีผิวหนัง feeling อะไรได้หมดนะครับผม เอาจริงๆแล้วส่วนที่เขาเป็นซิลิโคนเนี่ยไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับ Aquaman Aquaman คือมาหัวแบบจัดเต็มแถม Aquaman เนี่ยมีผมมาด้วยนะครับเออเอาจริงๆแล้วผมมองว่ามันควรจะต้องราคาถูกกว่า Aquaman ไหมคิดเหมือนผมไหมควรจะต้องราคาถูกกว่านะแต่ไม่แน่ใจว่า วงการงานปั้นเนี่ยเหมือนกับพวก Hot Toys หรือเปล่าคือยิ่งงานผลิตในปีใหม่ๆเนี่ยแม้ว่ามันจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ราคาจะต้องสูงกว่าตัวที่เปิดให้ pre ก่อนหน้านี้เสมอมันเป็นอย่างนั้นไหมฮะเพราะว่า Hot Toys เนี่ยมักจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเออเออเอออันนี้ก็มีเขาเหมือนกันเพราะผมรู้สึกว่า Aquaman ถ้านับความคุ้มนะเอาแบบตัวซิลิโคนเนี่ย Aquaman หนึ่งต่อสองคุ้มกว่าคุ้มกว่านะครับเพราะว่าได้ทั้งตัวผมได้ทั้งหน้าได้ทั้งหนวดคือแบบเป็นซิลิโคนแบบเต็มๆใบหน้านะครับแล้วก็ราคาถูกกว่ากันนิดนึงนิดนึงต้องบอกก่อนว่านิดนึงนะครับถูกกว่ากันแค่หลักพันอะไรเงี้ยก็ น่าแปลกเหมือนกันที่เขาทำมาเป็นราคานี้ที่แรกผมเข้าใจว่ามันน่าจะน่าจะถูกกว่า Aquaman หน่อยนะเออแต่ก็เป็นไปได้ถ้าถ้าลองใช้ เขาเรียกว่าไงอะมุมมองแบบที่มองกับ Hot Toys อะครับว่าของยิ่งพอมาปีใหม่ๆราคาจะยิ่งสูงขึ้นก็พอเข้าใจได้เพราะว่ามันไม่ได้สูงขึ้นแบบน่าเกลียดไม่ได้สูงไปแบบแปดเก้าหมื่นแสนหนึ่งอะไรเงี้ยเออมันยังไม่ได้สูงถึงขั้นนั้นมันยังอยู่ใน range ใกล้ๆกันอยู่นะครับผมเออเออเออ อ่ะเริ่มเห็นหน้าแบบใกล้ๆแล้วไม่หรอกจริงๆผมซูมเออ โอเคงั้นเดี๋ยวซูมซูมต่อดูรายละเอียดชุดก่อนดีกว่า เก็บดีมากเลยอ่ะโอเคถ้าดูจากแสงเงาตรงนี้พอดูออกแล้วว่าเป็นงาน polystone แต่ เด็ดขาดจริงๆนะ เด็ดขาดจริงๆนะแบบ ละเอียดอะงานละเอียดนะครับ ชุดนี่เหมือนจะ clean clean หน่อยไหมไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจเออชุดดู clean clean หน่อยไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองเลื่อนดูไปรูปไปเรื่อยๆนะครับผมส่วนหน้าเนี่ยไม่เชิง clean สักเท่าไหร่จะแอบมีรอยเลือดนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ดูแบบหน้าไม่ได้ดูเปื้อนขนาดนั้นนะคือแค่มีรอยเลือดแซมๆหน่อยนะครับผมนี่ตาก็เป็นตาแก้วด้วยนะครับผม เออแต่ชุดเหมือนจะดู clean clean ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูภาพรวมอีกทีนึงนะ อ่าอันนี้ซูม ถ้าดูจากช่วงหน้าอกเนี่ยคือ clean เลยนะครับเริ่มเห็นหน้าชัดเจนขึ้นแล้ว expression ผมว่าดีนะพอมาซูมดูรูปใกล้ๆผมว่าความเหมือนเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงเลยค่อนข้างใกล้เคียงเลยอาจจะไม่ได้แบบมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้นแต่ผมว่าใกล้เคียงใกล้เคียงค่อนข้างมาก expression ดีหน้าค่อนข้างเหมือนนะครับแล้วก็วัสดุดีด้วยใช้ซิลิโคนนะครับผมแต่ใจจริงอะนะผมมองว่าอย่างเราเห็นโล่โล่มันดู damage แล้วใช่ไหมผมอยากให้ชุดกับหน้าดูเลอะกว่านี้นะแต่ว่าเดี๋ยวชุดเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงแต่หน้าเนี่ยยังไม่ค่อยเลอะได้ใจผมเท่าไหร่นะครับหน้ายังดูสะอาดสะอาดไปนิดนึง อ่าพอมามุมนี้ พอมามุมนี้อ่าได้เห็นรอยเลือดหน่อยแล้วนะครับก็เออดีดีดี paint สีเลือดเหมือนดีนะฮะเออ paint สีเลือดเหมือนดีนะเออสวยสวย พอมามองมุมเนี้ยผมไม่ค่อยชอบหน้ามุมนี้เท่าไหร่ เอออาจจะเป็นเรื่องการเลือกมุมถ่ายรูปด้วยผมรู้สึกว่ามุมนี้น่าดูอ่าถ้าตัดเรื่องรอยเลือดออกไปนะน่าดูจืดๆไปนิดนึงนะฮะนิดนึงนิดนึงนะครับ อืม โอ้โหด้านหลัง ด้านหลังเท่จัดเลยอะ ด้านหลังเท่จัดเลยผมไม่แน่ใจว่าเอลคริสอีแวนเขาดูเอลเอลบางขนาดนี้หรือเปล่านะแต่ว่าเออเออเออแต่แต่ก็ สรีระก็ไม่ได้ดูถึงกับแปลกมากนะไม่ได้ดูถึงกับแปลกมากนะอาจจะดูผอมไปนิดๆหน่อยๆแต่คิดว่า น่าจะประมาณนี้แหละนะผมชอบความไหล่กว้างของเขาแต่เอวเนี่ย แอบรู้สึกว่ามันเล็กไปนิดนึงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนี่ไม่แน่ใจต้องต้องกลับไปดูไอ หุ่นกัปตันเขาอีกทีหนึ่งว่าหุ่นจริงๆเขาเป็นยังไงนะฮะเออเออเพียงแต่ถ้าเราดูจากด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นสรีระว่าเอวมันจะคอดไปนิดนึงคอดไปนิดนึงนะครับเออเออแต่ก็โอเคนะแต่ก็โอเคยังไม่ได้อยู่ในขั้นที่แบบแย่โอ้ย มามุมนี้ยิ่งเห็นเอวคอดแบบชัดเจนเลย <laughs> โอเครอยยับเสื้อผ้าทำดีมากหนึ่งเลยนะรอยเย็บเสื้อเอ้ยรอยยับรอยยับเสื้อผ้าดีแล้วก็ลงสีดีมันเลยทำให้ชุดเนี่ยดูใกล้เคียงกับความเป็นผ้าจริงๆมากเลยนะเออเออเออสวยสวย detail แน่นเลย อือหือ เนาะเออผมว่าด้วยท่า pose เลยแหละ พอมาเห็นมุมนี้ชัดเลยว่าท่า pose เขาดูค่อนข้างแอนแอนนะทำให้เอวตรงนี้มันดูคอดคอดยังไงชอบกลนะฮะ แต่เอ๊ะดูชุดมันสะอาดสะอาดอยู่นะแต่หน้าดันเปื้อนใช่ไหมหน้าเปื้อนโล่เปื้อน แต่ตัวสะอาดเหรอ แต่แป๊บหนึ่งนะฮะ เทเทคอนโยเนียนี่รายละเอียดคือแบบกริบเลยกริบเลย เรียกว่าถ้าบอกว่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งก็เชื่อเลยนะเออคือแบบดูบางมุมนี่คือแบบงานสวยจัดเลย นี่ แต่ผมมองว่าเขาอะลงสีดีนะ แอบเสียดายแค่อย่างเดียวคือชุดน่าจะเปื้อนกว่านี้หน่อยและหน้าน่าจะต้องเปื้อนกว่านี้หน่อยนะครับผมเพราะว่าโล่นี่คือไปแบบไปเปื้อนแล้วอะโล่ไปทางเปื้อนแล้วอะแต่ชุด แต่ชุดเนี่ยยังไม่เปื้อนเลยชุดยังสะอาดอยู่แล้วก็ อ่าหน้ายังผมอยากให้เพิ่มดีกรีความแบบความเลอะกว่านี้หน่อยอันนี้ในความเห็นผมนะเออเออ โอ้โห เดี๋ยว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  โอ้ยรายละเอียดถุงมือคือดีมาก คมเลยอ่ะงานคมกริบเลยนะฮะ งานคมมาก คมจริงนะฮะ ส่วนนิ้วก็ นั่นแหละอย่างที่เขาบอกเนาะก็เป็นซิลิโคนนะฮะเออ รายละเอียดนี่สุดจริงๆ อ่ะอันนี้ก็เป็นหน้าอกซึ่งตรงนี้ไม่มีอะไรให้ติแล้วล่ะ เนี่ยโล่ โล่แตกหักมันเปื้อนมาสุดเบอร์เลยนะโล่เนี่ยโล่นี่คือแบบมาทรงเปื้อนเลยอันนี้ก็แปลกใจเหมือนกันหรือว่าชุดเขามีเปื้อนตรงจุดจุดอื่นไหม นี่ switch out shield นะครับ อ่าอันนี้ dimension งานนะครับผม ห้าสิบเจ็ดจุดสาม เซน ห้าสิบสองจุดแปด เซน และก็ หนึ่งร้อยเก้าจุดสอง เซนนะครับผมอ่าก็โห เป็นเมตรนะฮะเป็นเมตร เออมันมันสเกลแบบครึ่งตัวเราอ่ะ นี่นะครับผมกลับมารูปแรกกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูรูปแบบเห็นเต็มๆอีกทีหนึ่งสิ อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขออนุญาตซูมเสื้อผ้าหน่อยนะว่ามันมีความเลอะไหม ตรงอ่ารองเท้าเนี่ยเลอะเลยชัดเจนนะครับผมไม่แน่ใจเพราะว่าผ้ามันสีทึบด้วยด้วยหรือเปล่ามันเลยดูแบบไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องเห็นงานจริงอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวต้องเห็นงานจริงอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่ะโอเคดูรูปกันครบถ้วนแล้วนะครับผม เดี๋ยวทีนี้ผมพูดสรุปเลยดีกว่าว่าผมรู้สึกยังไงกับงานชิ้นนี้ งานชิ้นนี้นะครับผม โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าอยู่ในระดับเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอาจจะยังไม่เป๊ะไม่ perfect มากในความคิดเห็นผมนะแต่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอ่ะผมเป็นคนที่ค่อนข้างจุกจิกหน่อยแหละอาจจะดูนู่นนี่นั่นนี่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแต่ภาพรวมถ้างานออกมาอย่างเงี้ยผมก็ชอบนะผมก็ชอบนะแม้โดยส่วนตัวอยากจะให้มันเลอะกว่านี้หน่อยก็ตามแต่โดยส่วนตัวก็ ยังถือว่าชอบอยู่ดียังอยู่ในเกณฑ์ชอบอยู่ดีนะครับผมเออเออภาพรวมดีหน้าออกมาเหมือนนะครับฐานเป็นหินหินซากปรักหักพังออกจะธรรมดาไปหน่อยสำหรับเรื่องฐานแต่ก็ นั่นแหละหนึ่งต่อสองอ่ะฐานมันไม่ค่อยจะหวือหวาสักเท่าไหร่นะฐานมันไม่ค่อยจะหวือหวาสักเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้ก็เข้าใจได้ถ้าให้ชอบเรื่องฐานเนี่ยผมแอบชอบฐานของ Aquaman หนึ่งต่อสองมากกว่านะครับอืมแอบชอบอย่างนั้นมากกว่าแต่โดยรวมอย่างที่บอกดีนะครับราคาดีไหมดีเนี่ยแหละหนึ่งต่อสอง range ราคาแบบนี้แหละคือราคาดีนะครับราคาดีเลยแหละเออมันควรจะต้องเป็นอย่างนี้ควีนทำราคาถูกต้องแล้วนะครับในความคิดเห็นผมแล้วก็งานภาพรวมออกมาดีเลยคิดว่า Final Product เนี่ยถ้าสมมุติว่าเขามีลูกค้าบอกว่าให้ปรับปรุงนู่นนี่นั่นนิดหน่อยเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะปรับออกมาให้ดีกว่านี้อีกแต่ถ้าสมมุติมันออกมาได้อย่างนี้เลยผมก็พอใจแล้วนะกับราคา เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทผมถือว่าโอเคแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับงานปั้นของค่าย Queen Studio Captain America หนึ่งต่อสองนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง Avengers Endgame ตัวนี้นั้นผมขอให้อยู่ที่ โดนครับผมอ่าเป็นงานที่ผมว่าดีผมว่าดีนะครับภาพรวมเนี่ยดีเลยคือผมดูภาพรวมนะตีภาพรวมจากที่เห็นใน prototype นะครับยังไม่ได้เห็นงานจริงนะ ผมให้อยู่ที่แปดเต็มสิบเลยผมให้อยู่ที่แปดเต็มสิบเลยซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับหน้าปั้นเหมือนเลยอาจจะมีบางมุมที่จืดๆไปหน่อยแต่เหมือนเลยนะครับผมถ้า pose มองมุมตรงดีมากดีมากนะครับมองมุมข้างอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะฮะเออฐานผมมองว่ากลางๆ so so นะครับผมไม่ได้ไม่ได้โดดเด่นอะไรเป็นพิเศษแต่ก็ว่าอย่างว่าแหละในฉากนั้นมันมีแต่หินมีแต่ซากปรักหักพังอะเนาะก็คงหาไดโอรามาที่มันแจ่มแจ๋วกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับผมก็ โดยรวมดีนะยิ่งถ้าใคร pre-order ในวันสองวันนี้แล้วได้โล่แตกเนี่ย คุ้มคุ้มแบบคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยนะครับแนะนำสำหรับใครที่เล็งตัวนี้อยู่ให้จัดเลยแล้วก็ผมเชื่อว่าสาวกกัปตันหลายคนน่าจะจัดไปแล้วนะครับผมน่าจะจัดไปแล้วแหละนะฮะก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันว่าเป็นงานที่น่าเก็บอีกตัวหนึ่งเลยสำหรับสายกัปตันนะมันเป็นงานที่สุดเลยแหละสุดเลยแหละนะครับผมถ้าอันนี้ถ้าแบบในใจผมนะถ้าปรับแก้เรื่องอ่า เรื่องบางมุมแล้วก็ปรับความเลอะให้มันดูเลอะกว่านี้หน่อยอ่ะให้แบบให้มันเข้ากับโล่ที่ถืออยู่หน่อยอ่ะผมมองว่า perfect เลยผมมองว่า perfect แบบสิบเต็มสิบเลยนะฮะเออประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ทีนี้เหลืออะไรจะพูดอีกไหมอ่ะเดี๋ยวขอขอแบบพูดประเด็นนอกเรื่องกันแล้วกันสำหรับเรื่องหนึ่งต่อสองจบไปแล้วนะครับสำหรับตัวนี้จบไปแล้วนะใครจะปิดคลิปตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ปิดได้แต่ถ้าใครอยากคุยอีกหน่อยก็ลองมาคุยกันก็คือผมมีความเห็นอย่างหนึ่งนิดนึงนะครับเกี่ยวกับตัวนี้ก็คือผมอยากเห็นมันทำเป็น bust หนึ่งต่อหนึ่ง ของค่าย Queen ก็ได้ครับหรือว่าจะเป็น Infinity Studio ก็ได้ผมอยากเห็นทำเป็น bust หนึ่งต่อหนึ่งนะ แต่คุณภาพเนี่ยต้องเอาให้เหนือกว่านี้นะคุณภาพต้องเอาให้เหนือกว่านี้เพราะว่า bust หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันไม่มีอะไรให้ขายเลยนอกจากหน้าที่จะต้องเหมือนมากๆแล้วก็ช่วงอกนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะต้องไปปรับปรุงเรื่องหน้าให้มันสุดยิ่งกว่านี้ถ้าจะทำเป็น bust หนึ่งต่อหนึ่งนะครับและถ้าสมมุติ Queen ทำออกมาจริง ผมว่าแขนเนี่ยไม่น่าจะมาด้วย น่าจะตัดแขนออกนะครับผมน่าจะตัดแขนออก สมมุติถ้าเขาทำมานะ ส่วนโล่เนี่ยอาจจะมีติดอยู่ข้างหลัง หรืออาจจะไม่มีมาเลยก็ได้นะครับผมอืมอืมส่วนหัวเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มว่าอาจจะทำเป็นหัวใส่หน้ากากแบบนี้นะครับ ก็คือใส่หมวกใส่หน้ากากแบบนี้ ซึ่งพื้นที่ซิลิโคนจะค่อนข้างน้อย และราคาเนี่ยอาจจะถูก ยังไงก็ต่ำกว่าแสนแน่นอน ถ้าสมมุติว่าควีนเขาทำเป็น bust หนึ่งต่อหนึ่งนะ ยังไงก็ต่ำกว่าแสนแน่นอน เผลอๆราคาจะไปไล่ๆอยู่ สี่ห้าหมื่นเผลอๆถูกกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าสมมุติทำเป็น bust จริงๆ ยังไงก็ต้องรอติดตามชมกันก็แล้วกันนะครับ ผมเนี่ยแอบหวังนะ อยากให้ทำเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยอยากเก็บงานสาย bust มากกว่า เพราะว่าได้เริ่มมากะที หนึ่งพัน แล้วไงเราก็อยากที่จะสานต่อกับพวก bust ไปเรื่อยๆเนาะเออประมาณนี้ก็แล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งวันที่มันมากๆเลยได้พูดถึงแต่ของที่แบบสุดยอดสุดยอดทั้งนั้นนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องนะครับ กดไลค์กด Subscribe Channel มือใหม่หัดแกะกล่อง แล้วก็แฟนเพจ Facebook มือใหม่หัดแกะกล่องกันด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย